สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ น่าจะเป็น diff อีกรอบหนึ่ง เรื่อง diff จะเป็นการหาอนุพันธ์ของ การหาอนุพันธ์เชิงลอการิทึม เเราเรียนไปแล้วไม่ใช่ลอการิทึมไม่ใช่อันนั้นเป็นฟังก์ชันของลอการิทึมนะแต่นี่คือเป็นเทคนิคที่เอาลอการิทึมมาแก้ปัญหาโจทย์พวกผลคูณ ผลหารและเลขยกกำลัง นั่นเองนะครับ เพื่อทำให้โจทย์มันง่ายขึ้นเขาจะ take log เข้าไปทั้งสองฝั่งนะครับ มันไม่ใช่ฟังก์ชันลอการิทึมนะอย่างตัวอย่างเนี้ยมันเป็นฟังก์ชัน เป็น x เป็นอะไรพวกนี้ถูกไหมเท่านามอะไรเงี้ย ติด root ติดอะไรไม่แต่ไม่มี log เห็นไหมไม่มี log ไม่มี ln นะ แต่เขาก็ take log ไปสองฝั่งก็คือแต่ take log อะไร take ln นะก็คือมันจะง่ายกว่าถูกไหม แล้วเรามาดูกันนะ เขาบอกว่าให้ take สมการเข้าไปทั้งสองฝั่งของสมการนะ จะทำให้หาการหาอนุพันธ์ง่ายขึ้นนะเราก็มาดูกันนะครับ เดี๋ยวข้อหนึ่งก็คือมันมี x กำลังสอง x ลบ5 square root 3ลบ x นะให้หา y prime นะเราก็ลองดูว่า ใช้เทคนิคให้ take log ไปสองฝั่ง นะครับ แล้วก็มี x กำลังสอง x ลบ5นะครับ root 3ลบ x นะแล้วก็ทำไป แล้วใช้กฎของ log ก่อน log ผลคูณแล้วก็แตกเป็นบวกนะ log x กำลังสองแต่ถ้าคล่องเลยแล้วก็เอากำลังลงมาแล้วแต่ผมทำช้าๆกันนะ เป็น log ของ x ลบ5เป็น log เป็น ln นะ เป็น natural logarithm นะ บวกกับ ln นะครับ square root 3ลบ x นะแล้วต่อไปเราก็ใช้กฎของ log ของยกกำลังนะมาแก้อีกทีนะอันนี้ เอา log ผลคูณเข้าไปก่อนนะเอา log เลขกำลังมานะเป็น2 ln x นะ อันนี้ไม่มีอะไรก็เป็น ln ของ x ลบ5นะ อันนี้ก็เป็นอะไรบวกกับ1ส่วน2นะ ของ ln 3ลบ x นะประมาณนี้นะ ก็เป็น ln y ของเรางั้น diff ไป2ฝั่งอีกทีหนึ่ง ได้มาแล้ว diff ln y นะครับเท่ากับ diff ของ ตัวนี้นะครับใส่วงเล็บให้มัน บวกกับ ln นะครับ x ลบ5นะครับก็มีอะไรนะมันทำให้ง่ายขึ้นนะฮะ บวกกับ1ส่วน2แต่ก็ต้องสอนนะมันมีเทคนิคนี้นะ เอ้ยถูก ln 3ลบ x นะ ก็ต้อง diff ไปสองฝั่งนี่ diff ln diff u ก็คือ1ส่วน u du by dx u คือ y ก็คือ ได้1ส่วน y dy by dx ถูกไหม เราได้มาแล้ว เท่ากับอะไร อันนี้ก็ง่ายนะ diff ในใจเลยเป็น 2 ส่วน x นะอย่างนี้2ส่วน x นะ คิดได้ต้องคิดในใจแล้ว บวกกับอะไร1ส่วน x ลบ5นะdiff x diff x ได้1 diff ลบ5ได้0ก็ได้ตัวนี้เหมือนเดิมนะ diff ตัวนี้คืออะไร diff ในใจคือ บวกด้วย1ส่วน2 3ลบ x นะ diff ในใจอีกทีคือ ได้ลบนะ ลบ3 diff 3ได้0 diff ลบ x ได้ลบ1ได้ลบประมาณนะ ประมาณนี้นะ ต้องคิดในใจได้แล้วนะ ตอนนี้ต้องคิดในใจได้แล้วนะ มันไหลต่อไปเราได้มาแล้ว ต้องการหา y prime คือ dy by dx นั่นเอง งั้น dy by dx ก็คือเอาย้ายฝั่งมาเป็น y คูณกับ2ส่วน x บวกกับ1ส่วน x ลบ5นะตกขอบไหม ลบกับ1ส่วน2 3ลบ x นะ ประมาณนี้นะ ก็คืนค่า y ไปคือ เท่ากับ x กำลัง2 x ลบ5 square root 3ลบ x นะ และคูณกับทั้งหมดของ2ส่วน x นะครับ บวกด้วย1ส่วน x ลบ5นะ ลบกับ1ส่วน2 3ลบ x นะ ประมาณนี้นะ ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร ก็ต้องกระจายเข้าไปนะ ให้มันใหญ่ ต่อไป ก็อย่างนี้ บ้างนะครับ ถ้าทำตรงๆก็ได้ แต่ take log ไปก็จะง่ายขึ้นนะทำตรงๆ ก็ยาวหน่อยนะครับ เหนื่อยหน่อย ก็ take ln เข้าไปนะครับสองฝั่งเหมือนกัน ทำเป็น step มี x square root รากที่3ของ x กำลัง2บวก6นะ หารด้วยอะไร square root x กำลัง2ลบ8นะเราแตกยังไง ก็ใช้ ผลคูณกับผลหารมานะ เป็นอะไร เป็น ln x นะ นี่มองเป็นตัวนี้นะ บวกครับ1ส่วน3นะครับ ของ ln นะครับ x กำลัง2บวก6นะ แต่เป็นหารต้องเป็นลบนะ จะมีอีกตัวนึงก็เป็นลบนะ ข้างล่างนะ ถ้าไปอยู่ข้างล่างให้เป็นลบนะ ลบกับ1ส่วน2 ln นะครับ ของ x กำลัง2ลบ8นะ ประมาณนี้นะ นี่เป็น ln y ของเรานะครับ แต่โจทย์ให้หา dy by dx นะ ก็ได้เท่ากับ diff ของ ln y นะ ก็คือ diff ของไอ้พวกนี้เอง ln x ต้องใส่วงเล็บนะ บวก1ส่วน3 Ln ไอ้ x กำลังสองลงมาได้ไหมไม่ต้องลงนะเพราะว่ามันมีบวก6เข้ามา อยู่ในตัวเดียวกันเป็นก้อนนะ มาเป็นก้อนนะตกมาไม่ได้นะ ต่อมาเป็นลบ1ส่วน2เหมือนกันนะ x กำลังสองก็ตกมาไม่ได้นะ มันมีลบ8มาเป็นตัวพ่วงนะมีตัวพ่วงอ่ะ x กำลังสองลบ8นะ อันนี้ก็ diff ได้เลยอ่ะ diff ในใจ ln diff ln x ได้1ส่วน x นะ บวกกับ1ส่วน3นะครับ x กำลังสองบวก6เรา diff ในใจทีนึง diff ไอตัวนี้อีกทีนึง ได้ 2x นะถูกไหม diff ไอก้อนนี้อีกทีนึงได้ 2x นะ ลบกับ1ส่วน2นะ x กำลังสองลบ8นะ diff ในใจทีนึงได้ 2x เหมือนกันนะ 2x เหมือนกันนะ โอเคนะ ก็ อันนี้เป็น1ส่วน y dy by dx นะงั้นเราต้องการหา dy ก็คือเอา y มาฝั่งนี้เป็น1ส่วน x บวกด้วย 2x ส่วนด้วย3 x กำลังสองบวก6ลบกับตัดกันไปนะ2กับ2นะ x ส่วนด้วย x กำลังสองลบ8นะประมาณนี้นะ คืนค่าไปก็ได้ ก็จะเขียนค่านี้ไปเป็น x รากที่3ของ x กำลังสองบวก6นะครับหารด้วยอะไร รากที่2ของรูทของ x กำลังสองลบ8กับคูณกับไอ้พวกนี้1ส่วน x บวกด้วย 2x ส่วน3 x กำลังสองบวก6นะ ลบกับ x นะ หารด้วย x กำลังสองลบ8นะก็เสร็จแล้ว นะครับ มันไม่ใช่ฟังก์ชัน Logarithm นะแต่เอา Logarithm มาแก้นะต้องเข้าใจนี้ก่อน ไม่ใช่ฟังก์ชัน log แต่เอา Logarithm มาแก้นะครับ ต่อมา เราก็มาดูอีกข้อ2ข้อแล้วกัน มัน เหมือนทวนนะเหมือนทวน diff นะ diff ง่ายแล้วนะที่บอก diff ง่ายมากนะ take log ไป2ฝั่งนะครับ แต่ก็เป็นจุดเริ่มต้นเฉยๆจะเป็นเบื้องเริ่มต้นของการเรียนนะครับ ถ้าจะบอกว่าเลขอะไรยากนะ เดี๋ยวมันจะคุณจะเจอ linear สมการเชิงเส้นไอเวกเตอร์ อนุกรมอนันต์แล้วก็ อะไรนะลาปาสแล้วก็ฟูเรีย diff eq นะ ถ้าพวกนี้มันก็เป็นแคลคูลัสนะ แต่คุณไอตัวเลขยากนะก็จะมีไอ เนี่ย ไอ้อะไรนะ สถิติอะยากนะ ผมว่าเลขที่ยากที่สุดนะคือสถิตินะ ผมเรียนมานะผมได้ A นะแต่ผมก็ไม่เข้าใจนะ ผมเต็ม90ผมได้89นะ แต่ความเข้าใจผมเข้าใจแค่ตอนเรียนอะแต่ว่าตอน มันไม่ตอนนี้คือผมไม่สามารถอธิบายได้อย่างสถิตินะผมไม่ยาก สถิติยากจริง แต่พวกนี้มันอาจจะใช้บ่อยก็ได้มั้งแต่สถิติใช้ไม่ใช้ในการวิจัย ความน่าจะเป็นนี่ ยากแล้วก็ ไอ้ตัวนี้ก็เป็นความน่าจะเป็นนะ ไอ้พวกนี้ และพวก stochastic process ยากเป็นเลขที่ยากมากนะ ไอ้แคลเนี่ยง่ายนะ ต่อไปนอกเรื่องอีกแล้ว เป็น ln นะครับ ของเราเขียนในรูปนี้ดีกว่า root x sin x หารด้วย cot x นะ เป็น1ส่วน3ก็เอา1ส่วน3มาก่อนนะครับก็คูณทั้งหมดของอะไร1ส่วน2 ln x นะ บวกด้วย ln ของ sin เอา x มาทำไมวะเนี่ย sin x นะติดมันติด ลบกับ1ส่วน2นะ รูปเป็น1ส่วน2นะอันนี้ก็1ส่วน2ลบนะอยู่ข้างล่างเป็นลบนะถ้าอยู่ข้างบนเป็นบวกนะเป็นบวกนะอย่าลืมนะ ไม่ต้องคิดมากนะ ln ของ cot x นะประมาณนี้นะ ไม่มีอะไรก็ ln y นะครับเป็นตัวนี้ ก็คือ d ln y by dx ก็คือ diff ของไอ้พวกนี้นั่นเอง นะครับ ก็คือเอาเขียนไอ้ก้อนนี้ลงมาอีกทีนึงนะ เขียนก้อนนี้ลงมาอีกทีนะผมจะเขียนอย่างนี้นะ เขียนตรงนี้นะจะยกลงมาข้างล่างนะผมขี้เกียจเขียนเอง อันนี้ค่าคงที่นะเป็น1ส่วน3นะคูณกับทั้งหมดอันนี้เป็น1ส่วน y dy by dx ก่อนง่ายๆก่อนให้เขียนเป็นรูปนี้ เขียนรูปนี้นะ ดิไอ้นี่ง่ายๆอีกแล้ว ก็เป็นอะไร1ส่วน2 x นะครับ diff ln x ได้1ส่วน u du x ก็คือ diff x ทีหนึ่งได้1นะครับก็เพิ่งทำ บวกด้วยอะไร1ส่วน1ส่วน sin นะ1ส่วน sin x diff sin อีกทีนึง diff sin อีกทีนึงอันนี้ผมจะสอนแบบให้คุณคิดในใจนะ diff sin ที diff sin ได้ cos นะครับ cos x นะถูกไหม diff sin ได้ cos x diff x ทีได้1นะครับ ลบ1ส่วน2นะ ln cos x คืออะไร 1ส่วน cos x ทีนึงกันใช่ไหม แล้ว diff cos อีกทีนึงไง diff co ติดลบใช่ไหม diff co ตรงนี้เป็นบวกไปเลยที่เป็นบวกไปเลย ได้เลย ลบ cosec กำลังสองแต่ว่าเราใส่บวกใส่ลบไปแล้วก็คือเป็น cosec กำลังสองนะ กำลังสอง x dx by dx อีกทีหนึ่งถูกไหม ก็ได้ตัวนี้เราทำไงดี เรา dy by dx ก็คือ y ส่วน3นะ1ส่วน2 x นะบวกกับ cos ส่วน sin คืออะไร เป็น cot ถูกไหม x นะ ถ้า sin ส่วน cos เป็น tan นะ ต้องเข้าใจนี้นะ บวกกับ1ส่วน2นะ ไอ้นี่เป็นอะไรอ่ะ อาจจะลองแต่งดู ไอตัวนี้ก็จะเป็น cosec กำลังสองคือ sin กำลังสอง x ถูกไหม ไอ cos อันนี้คือ cos x ส่วน sin x ถูกไหม ก็ตัดไปเป็นอะไร เป็น y ส่วน3เหมือนกัน เป็น1นี่ผมจะลดรูปให้นะ เมื่อก่อนผมไม่ค่อยชอบ ไม่ใช่ถ้าลดรูปหรอก ผมมาสอนเลยต้องรักษาเวลา แต่ผมว่าลดรูปมันง่ายแล้วมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเด็กที่ จบมัธยมมาแล้วมปลายมันเป็นเรื่องง่ายของคุณแล้วอ๋อหมดใช้จนหมดเลยคุ้มมาก บวกกับ อันนี้เป็นอะไร เป็น sin กับ sin ตัดเป็น ln เป็น sin เป็น sin ส่วน cos ก็คืออะไร มันจะไปอยู่ในรูป2 2 sin x cos x พอมัน2 sin cos x มันจะยุบได้เป็น sin 2x ได้อีกทีหนึ่ง ถ้าคุณไม่อยากอยู่ข้างล่างยกไว้อีกก็ได้y ส่วน3 1ส่วน 2x บวก cos x บวกกับ อะไร cosec 2x ก็ได้นะครับ นี่ไงลดรูปได้นะ ง่ายนะ อย่าคิดว่าเอ้ยผมไม่ค่อยช่วยไอ้สอนให้จบ มันสอนมันเวลามันน้อยนะ แต่จริงๆตอนสอนผมแต่ละเรื่องนะผมสอนเป็นชั่วโมงนะ เพราะว่าถ้าสอนตอนที่ผม สอนเด็กที่มหาลัยที่พวกวิศวะที่มหาลัยก็สอนเยอะนะ อันนี้ถือว่าตัดตอนนะ ก็ต้องไปเดินคนละครึ่งนะ กี่นาทีละ กี่นาทีแล้ว14อ่ะพอกัน อันนี้อาจทำให้ดูเฉยๆ take ln y อ่ะทำแค่ข้างบน ก็ต้อง take อีกรอบหนึ่งนะครับ เอ้ยไม่ต้องมี ln x อีกทีหนึ่ง หารด้วย x กำลังสอง square root arc โอ้ x ไอ arc เพิ่งเรียนมาเมื่อวันก่อนเอง ง่ายนะ เป็นอะไร เป็น ln Ln x ลบกับ อะไร2 ln x ลบกับ1ส่วน2 ln arc cos x นะ อันนี้คือ ln y นะ อันนี้คุณก็ไป diff ได้แล้วนะ อันนี้คุณก็ไป diff ได้ต่อนะ หา dy by dx ได้นะ ทำต่อนะ ทำต่อ ทำต่อเอง ทำต่อ อันนี้ประมาณนี้15นาทีแล้วขอโทษที